คู่กรดคู่เบสนะ สิ่งที่มักเข้าใจผิดเกี่ยวกับคู่กรดคู่เบสคือ บางคนมักจะคิดว่าคู่กรดคู่เบสเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้น แต่จริงๆแล้วเวลาหนูดูนะลูก คู่เบสคือสารที่มีโปรตอนน้อยกว่ากรดหนึ่งตัว ส่วนคู่กรดจะมีโปรตอนน้อยกว่าเบสหนึ่งตัว ทีเนี้ยข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นกรดกับเบส แล้วข้างหลังสารผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเป็นคู่ จะเป็นคู่กรดกับคู่เบส อ้าว อย่างซัลฟูริกเห็นไหมลูก ซัลฟูริกทำหน้าที่เป็นกรด เห็นนะ เป็นกรดซัลฟูริก ทีนี้คู่ของซัลฟูริก เวลาหนูดูอะไรที่เป็นคู่กันจะเป็นสารประเภทเดียวกัน อย่างเช่นตรงนี้ เอช เอส โอ สี่ ลบ เห็นไหม กับ เอช สอง เอส โอ สี่ คือตะกุแบบเหมือนกันน่ะ เขาจะเป็นคู่กัน แต่คู่เบสโปรตอนจะน้อยกว่ากรดหนึ่งตัว ครูเน้นตรงนี้นะ หนูเห็นไหม อันนี้มีโปรตอนสองตัว แต่คู่ของเขาจะมีโปรตอนน้อยกว่ากรดหนึ่งตัว ฟังดีๆนะ คู่เบสจะมีโปรตอนน้อยกว่ากรดหนึ่งตัว และทุกครั้งที่เขียนอย่าลืมประจุด้วย เห็นไหมลูก เวลาหนูให้โปรตอนไปเนี่ย เท่ากับหนูให้บวกไปตัวหนึ่ง พอหนูให้บวกไปสารที่เกิดขึ้นก็เลยมีประจุเป็นอะไรคะ ประจุลบ จริงๆแล้ว เอส โอ สี่ ของหนูเนี่ยสองลบนะ เอส โอ สี่ สองลบ แต่หนูเติมโปรตอนเข้าไปตัวหนึ่ง เติม H บวกเข้าไป เห็นไหมคะ พอเราเติม H บวกเข้าไปประจุตรงเนี้ยก็กลายเป็น เอช เอส โอ สี่ ลบแบบนี้ อย่าลืมดูประจุด้วย ดูไอออนด้วย สารตั้งต้นเป็นกรด คู่ของเขาจะเป็นคู่เบส หรือเรียกว่า คอนจูเกตเบส คู่กรดคู่เบสจะเป็นสารผลิตภัณฑ์ อ่ะ ถ้าสารตั้งต้นเป็นเบส คู่ของเขาจะกลายเป็นคู่อะไรทันทีลูก จะกลายเป็นคู่กรด คู่กรดนะ ทีนี้หนูดูนะ คู่กรดจะมีโปรตอนมากกว่าเบสหนึ่งตัว อ้าว อย่างเงี้ย อันนี้เห็นไหม ชัดเจนเลย น้ำ เอช ทู โอ มีไฮโดรเจนสองตัว แต่คู่ของเขาจะกลายเป็นไฮโดรเจนสามตัว ทีเนี้ย ออกซิเจนปกติจะมีสองแขน พอแขนเกินปุ๊บ กลายเป็นบวกทันที แขนเกินเป็นบวก แขนขาดจะเป็นอะไร เป็นลบ โอเคไหม สรุป เวลาเราดูนะลูก คู่กรดคู่เบส กรดคู่ของเขาจะเป็นคู่เบส โปรตอนจะน้อยกว่ากรดหนึ่งตัว แต่เบสคู่ของเขาจะเป็นคู่กรด โปรตอนมากกว่าเบสอยู่หนึ่งตัว แต่ถ้ามากกว่าสองตัวสามตัวสี่ตัวจะไม่ใช่คู่กรดคู่เบสกันแล้วนะ อ้าว ข้างหน้าเบสเขาคือ เอช ซี โอ สาม ลบเห็นไหมคะ คู่ของเขาจะกลายเป็นคู่กรดก็คือ เอช สอง ซี โอ สาม เห็นไหมโปรตอนเยอะขึ้น ข้างหน้าเป็นน้ำคู่ของเขาน้ำน้ำมีหน้าที่เป็นกรด คู่ของเขาก็เลยกลายเป็นอะไรทันที กลายเป็นเบส ทีเนี้ยสิ่งที่มักผิดคืออะไรชอบไปจำ เอ้าทำไมข้างบนน้ำเป็นเบสข้างล่างน้ำเป็นกรด มันจะเป็นกรดเป็นเบสขึ้นอยู่กับว่ามันให้หรือรับโปรตอน ข้างบนเนี่ยน้ำเป็นเบสเพราะว่าน้ำทำอะไรรับโปรตอน เอน้ำทำอะไรลูก ข้างบนน้ำทำอะไร ข้างบนน้ำรับโปรอะไรคะ รับโปรตอนเห็นไหม จากโปรตอนสองตัวกลายเป็นโปรตอนสามตัว แต่ข้างล่างน้ำให้โปรตอน สารที่ให้โปรตอนสารนั้นจะเป็นกรด เนี่ย อะไรจำง่ายๆ อะไรที่ไฮโดรเจนมากตัวนั้นเป็นกรด อะไรที่ไฮโดรเจนน้อยตัวนั้นเป็นเบส